เราจะใช้แค่19คูปองในการสุ่ม skin นี้นะครับทุกคนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยพูดเล่นนะแต่ว่าผมได้ล็อกให้ออกใน ID ผมแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย ออกจริง สเกมาล่าสุดมาแล้วนะครับทุกคนเทอานาร่างผู้ชายครับเหมือนเทวนาร่างผู้ชายเลยตอนแรกอ่ะก็งงๆเว้ยว่า skin อะไรอ่านไปอ่านมาเฮ้ยคิวเลนก็เล่นครั้งแรกฟรีนะครับกิจกรรม17กันยาถึง30กันยาสิ้นเดือนนั่นเองนะก็รวมเป็นประมาณ10กว่าวันนะครับก็ในกิจกรรมสมรภูมินักฆ่าเท่านั้นก็ผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับปากแตกครับเป็นร้องใน2วงใหญ่ๆโคตรแสะเลย ลูกแก้วลูกแก้วแล้วก็ลูกแก้วโอ้ยเจ็บปาก แสบ แสบจริงเลยจริง ผมไม่รู้ว่าทำไมเป็นร้อนในบ่อยมากเลยอาจจะกินน้ำน้อยกินเค็มหรืออะไรอะเล่นครั้งแรกฟรีกัดฟรีไปก่อนละกันโอเคอ๋อเป็นการแบบ ตึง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 แล้วก็หยุดที่ของรางวัลนะครับอารมณ์เหมือนแบบนี่แหละตึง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 อ่ะทุกคน get ใช่ไหมโอเคนะก็มีการเล่นแบบว่า1ครั้ง9คูปอง10ครั้งก็ตามนี้นะครับแล้วถ้าสุ่ม10ครั้งเนี่ยอ๋อคือมันลงตรงนั้นแล้วของตรงนั้นจะไม่หายไปนะครับก็คงยังอยู่เหมือนเดิมจะสุ่มจนกว่าจะได้ตรงนี้ไม่ได้เหมือนกับร้านค้าในจอนะเวลาเราสุ่มแล้วมันจะหายไปทีละอันทีละอันนะครับแต่มันจะเขียนด้านขวาไว้ว่าถ้าสุ่มครบ160เนี่ยก็จะได้ skin ใหม่เลยซึ่ง160เนี่ยถ้าตีเป็นเงินเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆป่าวะสุ่มครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวสุ่มครั้งแรกก่อนเราจะยึดเอาครั้งหลักๆอ๋อครั้งละ19 19 10 ครั้งละ90ก็ไม่มีการลดใดๆนะฮะก็เอา19ไปคูณ160ก็คือจะได้ราคาชัวร์ 3,040 คูปอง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 แต่ถ้าซื้อบัตรในเว็บชิบะสโตร์นะครับไม่ถึงแน่นอนนะครับจะใช้อยู่ประมาณก็อย่าลืมไปอุดหนุนบัตรในร้านได้นะแล้วก็มี ID RV Free Fire ด้วยโอเค อย่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะเลยดีกว่าคูปองที่เราสตาร์ทอยู่ที่เท่านี้นะครับถ้าจะชัวร์เนี่ยมันก็คือจะเหลืออยู่ประมาณ 11,000 แต่เดี๋ยวจะได้ก่อนไหมก็มาดูกัน แสบปาก10 ครั้งไป อย่าบอกนะมันก็ทีละที อ้าวแล้วกูได้รางวัลอะไรเนี่ยสรุปคือมันจะไปสรุปทีเดียวตอนหลังเลยใช่ไหมว่าตู้มขึ้นมา
น่าจะ
ไม่เห็นมีใกล้เคียงตัวละครที่เข้าใหม่เลยทุกอัน ไหนลองข้ามแอนิเมชันดิ เกลือแดกอีกดอก อีกทีดิ
ครั้งที่หกเพื่อนกูทายว่าครั้งที่หกเพื่อนมึงจะต้องได้
เอ
10 ครั้งหกครั้งที่หก
้ยกี่ครั้งกันเนี่ย5 ครั้งแล้วนะครั้งที่6ชาดาบอกว่าจะได้นะครับถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละไม่ได้โอ้โหเจ็บนะบอกเลยกิจกรรมเนี้ย เจ็บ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  ก็สุ่มทีละครั้งสัก10 ทีแล้วกันนะ1ละไม่ต้องแสดงเลย1ละเสื้อ2 3ลงที่เดิมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ4เอ้ย5เฮ้ยใกล้แล้วนะทุกคนคือมันใกล้แล้วเว้ยเมื่อกี้ ตึกตึกตึก6 7 8กูว่ากูใช้สิทธิเต็มที่ว่ะ160เนี่ย9เกลือก็ได้กลิ่นเกลือ10ครับครับแล้วครับทุกคน ไปอย่าพูดว่าทำเพลงเยอะเลยดีกว่า เราไม่ต้องข้ามแอนิเมชันนะเราจะได้ลุ้นดูด้วย ไม่ได้เมื่อกี้อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้ว ได้บอกเมื่อกี้ทำไมหมุนวนมั่วตัวเลย ถ้าได้กลิ่น skin ใหม่ ก็แย่แล้ว ไม่ได้ใกล้เคียงเลยผมข้ามแอนิเมชันเลยแล้วกันนะครับทุกคนไป โอเคครับ ไม่ได้ครับไปอีกครับ ไม่ได้ครับไปอีกครับ ไปอีก ไปอีก ไปอีก
เออ
สวยสวยสวยแม่งคูปองหมดแล้ว หมดแล้ว งั้นกดไปทีละครั้งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอีกประมาณ8ครั้งเนี่ยเราก็ได้แล้วนะแต่ถ้ามันไปหยุดที่159นี้มันจะเป็นอะไรที่กวนตีนมากเลยนะผมบอกก่อน คือยังไงด้านขวามันก็ต้องเต็มอยู่แล้วครับจ่ายมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องออกแล้วไม่ต้องออกมึงอย่าออกนะ
ยากมันกดแบบให้เหลือทีสุดท้ายอะว้าวทีเดียวได้เลย
เดี๋ยวเอาไปทำคลิปเอาไปทำปกคลิปหลอกคนดูหลอกคนดูโอเคครับทุกคนครับนี่ก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะผมจะสุ่มทีเดียวแล้วได้เลยนะครับผมจะสุ่มทีเดียวแล้วได้เลยผมจะใช้แค่19คูปองนะครับ19คูปองแล้วใช้แค่19คูปองในการสุ่ม skin นี้นะครับทุกคนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยพูดเล่นนะแต่ว่าผมได้ล็อกให้ออกใน ID ผมแล้วนะครับตอนนี้ ดีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ออกจริง โคตรปลอมเลย โอเคครับทุกคนเราก็ได้ใช้สิทธิพิเศษที่ทาง GM ก็ได้มีให้คือ 3,040 คูปองนะครับเต็มมาตรการคือจ่ายแบบเต็มจำนวนไม่มีส่วนลดใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถ้าใครอยากสุ่มกิจกรรมนี้ก็ลองดูผมเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าถ้าซื้อบัตรชิบะโตนี้ออกง่ายจริงออกง่ายจริง อันนี้ผมไม่ได้ซื้อบัตรชิบะโตไงมันขายแพงเกินแบบนี้ <laughs> skin ใหม่ล่าสัตว์ skin คิวเรน ดี เทวนาร่างผู้ชายนะครับ เฮ้ย หล่อเหลาเอาการได้กรอบด้วยนะ ก็นอกเหนือจากคิวเลนก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ยอนชาโดว์อาร์เชอร์ที่ถูกขายในราคา 299 คูปองก็จัดไป ครับซื้อผิดฝั่งครับ จริงๆผมต้องซื้อฝั่งนี้นะครับ <laughs> เวียนยิ้วอายเลยกู โอ้แล้วกูอยากได้ชุดทำไงนี่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเอา skin ใหม่ล่าสุดไปเล่นกันดีกว่า ก็ skin ใหม่น้องเอ็มคิดว่าเท่หรือเปล่าครับรอให้มันพิมพ์ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ผมเท่าไหร่เลยเพราะมันพิมพ์ไม่ได้นะครับมันอยู่บ้านครับ ดูดิครับดาบแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนผมต้องเจออู้เท่เกินหมดเป็น balance กูบอกผมก็ยอมไม่ต้องกินเนี่ยผมบอกเลยวักกลับบ้านดูดิโอ้ผมกลายเป็นศาลพระภูมิ หยอกหยอกนะครับ กลายเป็นอะไรวะมันคืออะไรวะชนะเนี่ย มันคือเหมือนอะไรอะเขาเรียกว่า
ฟิล
ไฟญี่ปุ่น
คล้ายๆจอม
ไฟหน้าบ้านญี่ปุ่น เอา
กูฆ่ามันได้ก่อนมันด่ากูอ่อนไอ้เหี้ยฆ่ามันตาย
มันหัวร้อนไง หัวร้อนไง
มาปุ๊บมันโดนกูฆ่าตายมันด่ากูอ่อน
หัวร้อนไง ไปแล้วครับ มันเดินตามผมมาครับ มันเดินตามผมมาจริงๆด้วย ผมจะรวบหมด รวบตึงตรงนี้ครับ ด้วยความหิวโหยของผมก็ทำให้ผมได้ตายไปในที่เรียบร้อย อาสคิว มีไว้ทำไมก็มีไว้รัดไงล่ะ ของผมมาเมื่อไหร่นะผมบอกเลยว่าตูดขาด IYO ปากเซบนะครับด่าเพื่อนผมว่าอ่อน
แม่งตัวโลกออกสายโน้นมึงดูดิ มันออกของซับเอาไอ้สกิลอะ
ตายไปซะรู้จัก S Q โนหนึ่งหรือเปล่า นึกถึงย่านึกถึง S Q นะครับ
ติดจ็อบไปซะเพื่อน
โอ้ย สวัสดีครับเจ้ เจ้ทำอะไรเหรอครับ โอ้ย
ช่วยกูดีมันจะตายแล้วเพื่อน เออ อุตส่าห์พามาให้อะ
สวัสดีครับจะสตันไปไหนครับ
ไม่ เจริญเออไม่หลุดไม่หลุดคู่หลุดคู่กูไม่หลุดคู่มันยึกยึกทำไมล่ะครับ
มาดิ มาดิ
โตโล
มาดิ
โตโล
มาดิย้อนยิงไปย้อนยิงไปย้อนทัวร์เมดยิงไปกูกำลังจะตายตอนนี้เราเหลือกัน3คนนะครับเพื่อน AFK ไปแล้วเราโดนลอยแพแล้วครับตอนนี้ชิบหายแล้วแม่งเอ้ยหลุดหมดเลยเวรกรรม ทำไมมันยึกยึกยึกยักเอ็มมาเราฉายกันเถอะ3-5ไม่ถือว่าลุมว่ะ
ไม่รู้เกิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฆ่าทุกตัวยกเว้นโตโล่อะไอ้เหี้ย ฆ่าได้ เอาชิบหาย
ตายแล้วเพื่อน
ย่าฆ่ามันเลยเดี๋ยวกูจัดการตัวเอง อืม อือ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  หมดแล้วหมดแล้วไอ้ย่าดันเลยเดี๋ยวกูไล่ตัวนี้เวทก่อน
ตรงนี้หมดแล้วเพื่อนตรงนี้หมดแล้วกูฆ่าไป2 ตัว
ไปเลยเพื่อน กูกำลังไปเพื่อน
ปาฏิหาริย์มีจริง
อืม อืมโอ้โหไม่งคุ้มไหมเนี่ยรูดมาสวย เฮ้ยแพนด้าเฮ้ยยา
ยอดยิงแปะตาย เรามาเดินเล่นงั้นโอ้ย
คนดีเมื่อกี้หวักแซ่บไปเหี้ย
ปากแซบอีกแล้วไม่มันปากแซบอีกแล้วเนี่ยมันบอกว่ากูแค่มาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเอ็มเปิดพี่ตามรอบเนี้ย
อืมตายถอยมาเลยเราได้เปรียบแล้วเฮ้ยเราได้เปรียบแล้ว อือไปไปไปเลนกลางไปไปฆ่ามัน
กำลังไปเพื่อนกูกำลังไปกูกำลังรอบเข้าป่า มึงดันคลิปไปแล้วกันกูขอเดินในนี้
ตีป้อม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 เพื่อชนะ
เกือบตายแล้วเพื่อนเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเพื่อนเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวจะได้ดีมาแหลกเลยมาแหลกเลย มาแหลกมาแหลก
อย่าพลังพลัง
How to เล่นเล่น3คนยังไงให้ชนะ5คน โอเคสรุปไม่รู้ได้รีวิว skin ใหม่หรือเปล่าเมื่อกี้แต่ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่า skin นี้แต่ละ skill อะไรเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับมีท่าวงท่า warp ต่างๆนานาด้วยก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับถ้าใครอยากไปสุ่มก็ลองดูหลายๆช่องแล้วลองเทียบ rate ดูว่าออกประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะสุ่มหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน หลุด FK ตั้งแต่นี้ก็ report ไว้ละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย แสบปากสุดๆ